สมาคมสมหญิงของเราเมามันมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมคะเรื่องราวต่างๆนี่เข้มข้นจริงๆนะอยากขยายเวลาเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง <laughs> เป็น on and live กันไปเลยนะ
ทำเป็นเซเว่นไปได้
<laughs> ก็ถามน้องภูเพิ่มหน่อยได้ไหมคะว่าสำหรับตัวน้องภูแล้วเนี่ยตอนนี้มีความฝันน่ะน้องภูตอนนี้อายุเท่าไหร่นะอีกทีดิ
แปดขวบครับ
แปดขวบจะเก้าขวบใช่ไหมครับ
ครับ
ดังนั้นตอนนี้น้องภูมีความฝันอะไรว่าอยากจะเป็นอะไรในอนาคต
อยากเป็นวิศวกรรถยนต์ครับ
วิศวกรรถยนต์น่ะไม่ธรรมดาแต่ก่อนจะเป็นวิศวกรรถยนต์เนี่ยทำไมได้มาเป็นพระองค์พระเอกในวงการบันเทิงเป็นหนุ่มฮอตในวงการบันเทิงซะแล้วอ่ะแล้วเรียนแบ่งเวลาเรียนยังไงคะน้องภู
เอ่อตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยจะรับงานอะไรอะแต่ตอนนี้มันงานวันหยุดไงพี่ก็เลยรับได้
อ๋อ
อ๋อที่มาวันนี้วันหยุดเลยรับได้
มันอ๋อเลยรับได้
เอาวันอยู่เรียนก็เอาเวลาเรียนเป็นหลักก่อนใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วถ้าเกิดน้องภูต้องไปถ่ายละครอย่างที่เราเคยเห็นเห็นกันเนี่ยหรือว่าถ่ายโฆษณาอย่างเงี้ยค่ะแล้วน้องภูเหนื่อยๆอ่ะแล้วไปโรงเรียนอ่ะเหนื่อยไหมง่วงไหมมีแอบหลับไหมลูก
อืมไปโรงเรียนไม่เคยแอบหลับเลยอะ
เออดีจังเลยแต่ไปสายแทน
อืม
ครับ แต่ตอนนี้ไม่
<laughs> นั่น ตอนนี้ไม่แล้วนะคะตอนนี้คือจัดตารางเวลาตัวเองยังไงคะน้องภู
<laughs> อืมก็คือแบบว่าตั้งนาฬิกาปลุกเดี๋ยวนี้
อืมแล้วปลุกได้ไหมตื่นไหม
ก็ปลุกได้บางทีก็แบบลีลานิดนึง
เออ
แต่ก็ยังเจ็ดโมงสามสิบกว่าเดี๋ยวนี้เพลงชาติมันเปิดช้ากว่าเดิมนิดนึงก็เลยไปบางทีไป
ไปหน่อย
สายแล้วก็แบบก่อนเคารพธงชาติอีกอะ
อ๋ออ๋อฮะอ๋อเหรอ
โอ้
แบบว่า
แสดงว่า
ทั้ง
มาถึงแปดโมงไงแบบว่า
เขาเขา
โอ้ทั้งเรียนเปิดเปิดเพลงชาติช้า
ไปถึงแปดโมงบางทีก็เจ็ดโมง
อ๋อเออจริงๆไป
อ๋อเลยมันเลยทำให้มันไปทัน
เปิดประมาณสัก แปดโมงเขาก็เปิดเลยมานิดนึง
อืม อ๋อแล้วการเรียนน้องภูเป็นยังไงบ้างชอบวิชาไหนเป็นพิเศษไหมคะ
อืมปสี่ มันต้องเรียนสักนานๆหน่อยถึงพี่จะรู้
ไม่
แล้วตอนปสามที่ผ่าน
นะ
เออ
มาชอบวิชาอะไรครับ
พวกภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
พี่บุ๋มสเปคเลย
นี่พี่บุ๋มนี่
ได้ข่าวได้ข่าวว่าพูดภาษาอังกฤษเก่งด้วยชอบมากเลยใช่ไหมครับ
สเปคกับพี่บุ๋ม เขาชอบ
ค่ะ
ลองแนะนำตัวเองให้พวกเราฟังนิดนึง
ภาษาอังกฤษใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
Hi, my name is Pooh.
อ่า
เออ and how old are you? How old are you?
I am eight years old.
Eight years old. And what are where are you study at the moment? Where? เรียนที่ไหนอยู่นะคะ
What?
Where are you study?
อืม
อืมเอบุรพาวิเทศศึกษา
อ๋อบุรพาวิทยาลัยสกูล
อืม
เก่งอ่ะ ไม่ธรรมดาแล้วสำหรับแล้วแล้วทำไมน้องภูถึงชอบรถเป็นพิเศษ
ถามพี่บุ๋มสิครูถามพี่บุ๋ม
ก็ไม่รู้เหมือนกันอยู่ๆก็มาชอบรถอ่ะ
ชอบมานานหรือยังครับ
<laughs> ก็นานแล้วนะประมาณสัก ปีสองปีที่แล้วนะ
ค่ะแล้วแล้วอยากเป็นวิศ